ใครต้องเดินทางบ่อยๆ ต้องมีถุงฉี่ติดรถไว้เลยจ้า เป็นแบบเจล พกพาสะดวก ปากถุงเป็นแบบซิปล็อก ไม่หกเลอะเทอะ ช่วยเก็บกลิ่น ใครสนใจกดลิงก์ที่คอมเมนต์เลยจ้า
คืออะไร
เราฉี่ลงไปในถุงนี้
เฮ้ย
แล้วมันกลายเป็นเจลแบบนี้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ และถุงอันเนี้ยใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ ปากถุงตรงเนี้ยเขารองรับสรีระได้ทั้งหญิงทั้งชายเลย เวลารถติดไม่มีห้องน้ำให้เข้า
อืม
ฉี่ใส่ถุงอันนี้ได้เลย
เออดีว่ะ
เขามีซิปล็อกมาให้ตรงนี้กันกลิ่นแล้วก็กันของเหลวหก ฉี่ซ้ำได้ประมาณ 2-3 ครั้งเลยแล้วกดมาหลายอันเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันถูกมาก ใช้เวลารถติดหรือแบบเดินทางไกลหรือบางคนเข้าเมืองไม่มีห้องน้ำให้เข้า
เออบนทางด่วนอ่ะ
ใช้อันนี้แทนได้เลยสะดวกมาก ถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุนะ อันนี้ก็ใช้ได้ หรือใครไปแคมปิ้งไม่อยากไปเดินเข้าน้ำตอนคืนใช่ปะใช้อันนี้แทนได้เลย ตอนนี้อาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นใช่ไหม แต่พอถึงเวลาฉุกเฉินอะจะคิดถึงมันจริงๆ
ใครที่ต้องเดินทางกลับบ้านในวันหยุดยาวนี้ เอาถุงปัสสาวะฉุกเฉินตัวนี้ไปใช้ดูครับ ซึ่งถุงปัสสาวะตัวนี้นะครับจะสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง เมื่อใช้เสร็จของเหลวจะกลายเป็นเจลแบบนี้ครับ รถติดยาวขนาดไหนหาปั๊มไม่ทันก็ไม่ต้องกังวลเลยครับถ้าเกิดว่ามีถุงฉุกเฉินตัวนี้ พิกัดอยู่ในตะกร้าตรงนี้เลยนะครับ